ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Annabelle หนึ่งหกแปด นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนนารีวิวรถคันต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอนนาจะมารีวิวรถคันนี้ค่ะ เป็น Ford Everest เป็นรุ่น Wildtrak ค่ะ เป็นรุ่นตัวท็อปราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ไม่รวมของแต่งและไม่รวมชุดแต่งใดๆนะ มาดูที่ห้องเครื่องกันเลยค่ะ ค่ะจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซล สิบ speed นะ แรงม้าตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร นิวตันเมตรค่ะ แล้วก็อาที่พูดถึงตัวซับโฟม ตัวเก็บซับเสียง ตัวเก็บความร้อนหรือใช้งานเครื่องคือเวลามาจับก็ไม่ไม่ร้อนเสียงได้ดี แล้วก็เก็บความร้อนนะ Bi-Turbo คือเทอร์โบสองลูกนะทำงานรอบต่ำและรอบสูงค่ะอ่าต่อไปนะคะเรามาดูมาดูทางฝั่งนี้นะคะ จะเป็น Electronic Brake Booster หรือเบรกไฟฟ้า คือการทำงานของเขาว่าเราจะขับเร็วมา หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือจะ หนึ่งร้อยสี่ ก็ตามนะคะ ถ้าคนที่ ชอบความเร็วแล้วขับรถเร็วนะคะ แล้วข้างหน้าจะต้องเบรกตัวนี้ค่ะต่อให้เรากระทืบไปแรงๆอะค่ะ มันไม่ทำให้ผู้โดยสารที่อยู่ภายในหรือตัวเราเองนะคะ ไม่ทำให้หัว ไป ทิ่มไปข้างหน้าค่ะ อืมก็อย่างตัวนี้ค่ะ มันช่วยในเรื่องการเบรกแบบ smooth นะคะอ่าแล้วต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นต่างๆนะคะ ก็นี่น้ำปัดน้ำฝนอ่าน้ำยาน้ำยาหล่อเย็นนะคะ ต่อไปมาดูตัวนี้ค่ะ เป็นตัวกรอง อันนี้ก็เป็นตัวกรองนะคะ ต่อไปเป็นพัดลมไฟฟ้า ตัวนี้ค่ะ การทำงานของมันนะคะ ควบคุมโดยรีเลย์ทำงานแยกกับเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ค่ะก็ใช้กำลังของไม่ใช่ไม่ได้ดึงกำลังของเครื่องยนต์มาใช้นะคะอ่าตัวนี้นะคะเป็นแบต เอ จี เอ็ม อ่าแปดสิบ แอมป์นะคะ ด้านในแบตอะค่ะมันจะมีโครงกิจด้านในนะคะ คือเป็นตัวกันนะคะ กันที่ว่าเจลด้านในนะคะ ที่อยู่ในตัวแบตไม่ให้ไปไปกระเด็นโดนห้องเครื่องต่างๆนะคะ ต่อไปมาดูที่ไดชาร์จค่ะ ไดชาร์จของเราอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แอมป์ค่ะทำไมถึงใหญ่ เพราะหนึ่งเลยนะคะ นี่เลย ตัวเครื่องของเรานะคะ มันจะเป็นระบบไฟฟ้าเกือบทั้งหมดเลยค่ะ จึงให้ แอมป์มาเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นท่อแอร์นะคะอ่ะโซนด้านในของห้องเครื่องของเรานะคะ ก็จะแบ่งแยกเลยค่ะว่าโซนร้อนตรงเป็นฝั่งเทอร์โบท่อแอร์นะคะ ฝั่งโซนเย็นอ่ะแล้วก็ห้องภายในนะคะ ของห้องเครื่องของเราก็จะต่ำกว่าคัสซีของตัวรถนะคะทำให้การทำความสะอาดภายในหรือจะเป็นการสูด service ต่างๆนะคะ ก็ทำให้สะดวกนะคะ ไม่ต้องมือติดขัดเท่าไหร่นะคะอ่าเดี๋ยวต่อไปเราไปดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยว ก่อน ต่อไปเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะอ่าตัวอะคริลิกนะคะของลูกค้าที่สั่งแต่งมาแล้วนะคะเป็นตัว Wildtrak เลยค่ะอ่าแล้วก็ของเราก็จะมีนี่เลยไฟ mini light ที่ลูกค้าสั่งแต่งเช่นกันนะคะมีสามดวงเราสามารถเลือกสีได้ค่ะจะเป็นสีส้มหรือสีขาวนะคะแล้วก็นี่เหมือนกันค่ะ FORD อันนี้ก็เช่นเคยค่ะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะที่ลูกค้าไม่ได้ให้ทำเป็นตัวอื่นนะคะแล้วก็มาดูที่กล้องนะคะกล้องสามร้อยหกสิบรอบคันนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ เป็นกล้องนะคะกล้องหน้าอ่าต่อไปมาดูถึงไฟค่ะไฟตัวนี้จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะอ่าอันนี้จะมีไฟสามดวงนะคะก็จะมีไฟ C-cam นะคะแล้วก็ตัวนี้สองตัวนี้ค่ะสองดวงนี้นะคะก็ตัวนี้จะปรับหาค่าองศา calibrate ของของถนนนะคะปรับอันนี้จะปรับขึ้นลงอันนี้จะปรับซ้ายขวาส่วนไฟตัวนี้ค่ะเป็นไฟดวงเล็กๆที่เวลาเราเลี้ยวขวาใช่ไหมคะเราจะมีไฟอะค่ะไปทางส่องไปทางด้านขวาของล้อนะคะแต่ฝั่งด้านซ้ายจะไม่ติดนะคะจะติดแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ทางองศาล้อเลี้ยวนะคะจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก็ไฟด้านหน้าตัวนี้ก็จะติดทางด้านขวาค่ะ ต่อไปเป็นตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกค่ะอ่าไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะอืมอ่าพูดถึงอีกตัวหนึ่งค่ะก็ตัวนี้นะคะก็จะมีกล่องเรดาร์นะคะเวลาเราใช้โหมด Adaptive Cruise Control นะคะเป็นตัวจับระยะตามคันหน้าเบรกเองถอยเองนะคะตัวนี้ก็จะจับระยะตามรถข้างหน้าให้นะคะอ่าแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะอ่าเรามาดูเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์จะมีทั้งหมดนะคะหกจุดนะคะก็มีด้านหน้าสี่จุดค่ะแล้วก็จะมีด้านข้างอีกสองจุดนะคะ อ่า ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูล้อกันดีกว่าค่ะ อันนี้ค่ะมันเป็นทรงสุลต่านนะคะที่ลูกค้าสั่งแต่งมาเลยค่ะแต่งจัดเต็มเลยนะคะเราไปดูที่ตัวล้อค่ะ ล้อนะคะตัวนี้จะเป็นตัวยางโตโยต้าค่ะเป็นขอบนะคะ อ่าหน้ากว้างของยางนะคะอยู่ที่สองเจ็ดห้าแก้มยางอยู่ที่ห้าสิบห้านะคะแล้วก็เป็นขอบยางนะคะอ่ะเป็นขอบตัวล้อนะคะจะอยู่ที่ยี่สิบค่ะขอบยี่สิบนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะที่ลูกค้าสั่งแต่งมาเป็นเบรก Brembo นะคะหก pot นะคะเป็นดิสจานจะอยู่ที่สี่ร้อยห้านะคะแล้วก็มีเบรกไฟฟ้านะคะเป็นของ Brembo เลยค่ะอืม เป็นยังไงคะสวยไหมต่อไปนะคะเราไปดูที่นี่เลยกระจก Blind Spot Mode นะคะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของนี่เลยมุมอับสายตาจะมีจุดเล็กๆตรงนี้เวลาเรา มีเวลาเราจะแซงด้านขวาใช่ไหมคะแล้วรถอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะมองเห็นในมุมอับสายตาทำให้เราอะค่ะก็คือจะมีการแจ้งเตือนจากตัวนี้ค่ะเล็กๆอ่าถ้าเราจะแซงขวาปุ๊บมีรถอยู่ด้านซ้ายแต่เออมีอยู่ด้านขวาแต่ รถนั้นนะคะมุมอับสายตาปุ๊บเรามองไม่เห็นตัวนี้แจ้งเตือนทันทีค่ะอ่าเสร็จ ต่อไปกล้องนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สามร้อยหกสิบ เช่นเคยนะคะ ก็รอบคันเหมือนเกเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีไฟอยู่ด้านด้านล่างของตัวกระจกนะคะ เวลาเราเปิดประตูปุ๊บ ไฟตรงนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือน อ่า <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ เรามาดูที่นี่เลยบันไดนะคะ อันนี้ก็มาเดิมๆของ จากโรงงานเลยค่ะ อืม แล้วก็จะมีตัวอะคริลิกที่ที่ติดไว้ด้านด้านด้านข้างนิดนึงค่ะ เป็น Wildtrak นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เราก็จะมีนี่ค่ะแหลกหลังคาปกติเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูตรงกุญแจนะคะ อ่า กุญแจตัวนี้ค่ะ ก็คือจะมีแบบ ที่ว่าเราไม่ต้องมาไขกุญแจหรือปลดล็อกจากกุญแจนะคะ เราแค่สอดเข้าไปเนาะ แล้วก็เปิดได้เลย หรือจะแบบแตะก็ได้ แตะแล้วเราก็เปิดได้เลยนะคะ เหมือนกัน อ่า ล้อหลัง ล้อหลังนะคะ ก็จะเป็นเบรกนะคะ เบรก Brembo เป็นเบรกไฟฟ้านะคะ ตัวนี้
ยากชิบหายเลยโทรศัพท์
ต่อไปนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะ ของ Everest นะคะ อืม แล้วก็จะมีไฟท้ายที่อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะคะ อืม ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์เหมือนกันค่ะ หก จุดนะคะ ก็เป็นด้านหลัง สี่ แล้วก็ด้านข้าง สอง นะคะ อ่า อันนี้เราก็จะเป็นแบบ อ่า ประตูไฟฟ้า เป็นแบบเปิดนะคะ ก็จะเปิดก็ได้ เปิดด้วยมือนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ เตะคลิก ก็ได้นะคะ อ่า จะเป็นอันนี้ก็จะมีกล้องรอบคันเช่นกันนะคะ อ่า อ่า เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูภายในตัวรถกันดีกว่าค่ะ อ่า ภายในตัวรถก็จะประมาณนี้นะคะ ก็นี่เลย ที่ได้มานะคะ ก็เบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ แปด ระดับค่ะ อ่า จะเป็นขึ้นลงหรือซ้ายขวานี่จะมีตัวนี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวดันหลังด้วยนะคะ ทำให้การขับขี่หรือการนั่งอะค่ะ มันกระชับขึ้นนะคะ เบาะนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ มาดูนะคะ เขียนสัญลักษณ์ไว้เลยค่ะ ว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ เป็น Wildtrak นั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวเราต่อไปเราไปดูตัวหน้าจอกันดีกว่านะคะ อ่า หน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ ขนาด แปด นิ้วนะคะ ก็จะเป็นตัวพวกมาตรวัดอุณหภูมิต่างๆนะคะ เกจน้ำมัน เกจรถนะคะ แล้วก็ระยะความเร็วของรถนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับระดับปุ่มระดับต่างๆนะคะ ในตัวรถเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกันนะคะ อ่า ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ เวลาเราจะใช้ล็อกความเร็วนะคะ นี่ต่อไปเรามาดูที่จอนะคะ จอตัวนี้จะเป็นจอ สิบสอง นิ้วนะคะ ก็คู่มือการใช้งานนะคะ จะอยู่นะคะในจอเลย ไม่มีคู่มือแยกมาให้นะคะ ก็ Android Car อ่า Android Auto Apple CarPlay ค่ะ ก็จะอยู่ในนี้เช่นกันนะคะ เวลาเราจะใช้โปรแกรมอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็ แอร์ นะคะ สามารถปรับได้ที่จอค่ะ จะแยกกันเลย ก็แบ่งซ้ายแบ่งขวาเลยค่ะ หรือจะปรับมือก็ได้ อ่า เราจะปรับมือก็ได้นะคะ ปรับข้างนอก ก็แบ่งเหมือนกันค่ะ แยกซ้ายขวาถ้าเราจะเปิดนะคะ อ่า แล้วก็มาพูดถึงเกียร์ค่ะ เกียร์ตัวนี้ค่ะ มันเป็นเกียร์ e-shifter นะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้าที่ปรับได้ สิบ สิบ speed นะคะ ตัวนี้ก็คือว่าอย่างตัวนี้ค่ะ มันเป็น safety อย่างหนึ่งที่ที่อย่างแอนนาชอบนะคะ ก็อย่างสำหรับผู้หญิง ขี้ลืมอยู่แล้วค่ะ เวลาจอดถึงบ้านปุ๊บ ลืมว่ายังไม่ได้ใส่เป็นตัว P ใช่ไหมคะ แล้วเราใส่เป็นตัว N ปุ๊บ อ่า อย่างการทำงานของเขาปุ๊บ อย่างตัวนี้ค่ะ ใส่เป็นตัว N พอเวลาเราใส่เป็นตัว N ใช่ไหมคะ แล้วเราลืมลงรถปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยลงไปเลยค่ะ ตัวนี้มันก็จะเป็นเคลื่อนไปให้เป็นตัว P เลยค่ะ อ่า มันเป็น safety อย่างหนึ่งเลยนะคะ อ่า แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นโหมดนะคะ ขับสอง ขับสี่นะคะ เราเลือกได้เลยว่าเราจะใช้โหมดไหนนะคะ เวลาเราเราเลือกโหมดนะคะ เราก็จะเลือกตรงนี้ก็ได้ มันก็จะขึ้นโชว์ไปที่หน้าจอด้านบนนะคะ ก็มาขึ้นที่หน้าจอด้านนี้นะคะ แปด นิ้ว เสร็จปุ๊บ อ่า แล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโหมดตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวฟังก์ชันนะคะ ก็อันนี้ขับจอดถอยเข้าซองเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมาจอดถอยเองเลยนะคะ อันนี้สำหรับตัวท็อปเลยนะคะ ที่ว่ามีให้ขนาดนี้ ออปชั่นขนาดนี้เลยค่ะ อ่า ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เรารีวิวให้ฟังนะคะอ่ะถ้าคนไหนนะคะสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หก หก ห้า ห้า แปด นะคะ Annabell นะคะ ขอบคุณนะคะ